ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของรายการวันนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ครับเราไปกันที่เกมหลังเกมของทางด้านเมืองทองกับ บี จี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้ครับออกมายกเครดิตให้กับลูกทีมพร้อมกับเปิดเผยเลยครับถึงแมตต์ สมิธครับหวังว่า บี จี ครับยังให้โอกาสกับทางด้านสมิธคุมต่อเลยครับ โดยที่ขณะทางฝั่งของทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้นั้นครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยหลังเกมครับที่เปิดบ้านชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลลีโวทลีครับในนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้นั้นครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าก่อนอื่นครับขอให้ บี จี ครับโชคดีกับเกมวันพุธนี้และผมครับก็ยัง support แมตต์ สมิธเป็นการส่วนตัวเพราะเป็นโค้ชอายุน้อยเหมือนกันและเป็นโค้ชหน้าใหม่ครับยังไม่ได้มีประสบการณ์เยอะมากก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จสำหรับเกมวันนี้ครับภาพรวมเป็นเหมือนกับเกมที่เมืองทองครับที่ผ่านมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่าเราของเกมได้หมดเกมนี้ครับเวลาเจอไม่ว่าจะเจอทีมเล็กหรือทีมใหญ่เขาก็จะมาแพ็กเกมรับครับเราก็จะพยายามที่จะสู้เกมกับ บี จี วันนี้ครับค่อนข้างที่จะสูสีเลยเลยครับตัวผมครับเชื่อว่าจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งที่มีโอกาสครับน่าจะทำประตูได้ช่วงนั้นครับก็เป็นของเราและโชคดีมากๆครับที่ได้รับชัยชนะเกมวันนี้ครับต้องขอชื่นชมลูกทีมเลยครับที่เล่นกันอย่างอดทนเราแทบที่จะไม่มีพื้นหลังในแนวรุกครับก็ต้องบอกให้นักเตะเล่นด้วยความอดทนและเราก็สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องขอยกเครดิตให้กับลูกทีมทั้งหมดเลยครับเวลาแพ้ผมก็ขอรับไปคนเดียวขอชมนักเตะจริงๆครับที่เล่นอย่างมีวินัยและอดทนรอโอกาสในเกมวันนี้เลยครับความรู้สึกส่วนตัวของผมครับไม่ได้เปลี่ยนไปเลยครับผมเหมือนกับตัวเองยังเป็นนักฟุตบอลเหมือนเป็นหนึ่งในนักเตะประตูที่ยิงได้ครับก็ฉลองดีใจเหมือนกับตัวของผมยิงได้ผมก็รู้สึกแบบนี้มาตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงพอเราชนะหรือยิงประตูได้ครับผม happy ที่สุดมีความสุขที่สุดในสนามพอเวลาทีมแพ้ครับผมก็รู้สึกผิดหวังและเสียใจมากที่สุดเลยเลยครับเป็นบอลไทยครับเห็นผมมา สิบเอ็ด ปีครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เป็นนักเตะหรือโค้ชการดีใจของผมครับไม่ได้มีเจตนาที่จะไปลบหลู่คู่แข่งมันเป็นอารมณ์เก็บชัยชนะหลายคนครับบอกให้ผมเปลี่ยนครับผมรับจากฟังปากทั้งหมดครับว่าจะพยายามเปลี่ยนแต่ก็ไม่รับปากครับว่าจะทำได้มากแค่ไหนมันเป็นเรื่องยากครับที่จะเปลี่ยนความเป็นตัวตนของผมอย่างที่บอกไปครับมันเป็นเพียงแค่อาการดีใจที่ทำประตูได้เท่านั้นแหละครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับผมกับทางด้านแมตต์ สมิธครับตั้งแต่สมัยเป็นนักฟุตบอลครับทางด้านสมิธครับเป็นกัปตันทีมผมรู้เลยครับว่าเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งผมเชื่อเลยครับว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนให้โอกาสและเวลาอีกนิดครับส่วนตัวผมเองครับผมโชคดีครับที่เลือกเล่นฟุตบอลก็ได้มีโอกาสซึ่งการได้รับโอกาสมาคุมเมืองทองครับมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆหรือเกิดขึ้นง่ายๆตัวผมครับโชคดีครับที่ได้ทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับเมืองทองผมเป็นเพื่อนร่วมห้องกับเขาเลยครับสมัยเล่นให้กับ บี จี ผมก็หวังเลยครับว่าสมิธจะได้โอกาสและเวลาทำทีมอยู่ต่อไปเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับก็จะบุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเป็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งนัดครับของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับหลังจากนี้หนักทั้งหมดครับที่สนามของทางด้านแพทสเตเดียมในศึกไทยลีกครับนัดที่ ยี่สิบสอง ครับในวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคมครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ ในส่วนที่อีกหนึ่งประเด็นครับยังอยู่กันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองครับมากันที่ผู้ทำประตูชัยกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ครับแข้งตัวรุกของกิเลนผยองครับออกมาเปิดใจหลังซัดประตูใส่ทีมเก่าเดอะแรบบิทครับช่วยเมืองทองเก็บสามเต็มได้สำเร็จเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังเกมบิ๊กแมตช์ในศึกบอลลีโวไทยลีกครับนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ครับเกมที่เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้อดีตแข้งของเดอะแรบบิทครับที่ปัจจุบันย้ายมาค้าแข้งให้กับกิเลนผยองอย่างทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์เป็นคนทำประตูชัยครับท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบสี่ เลยครับและล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ครับได้ออกมาเปิดเผยถึงการทำประตูได้เลยครับว่ายิงประตูได้ก็ถือว่าดีใจแต่สิ่งที่ดีใจมากกว่าครับคือทีมได้สามคะแนนซึ่งผมและเพื่อนๆครับต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนเลยครับที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาก็หวังว่าต่อจากนี้ไปครับเราจะรักษามาตรฐานการเล่นเอาไว้ได้พวกเราครับก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในทุกๆเกมที่ลงสนามเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทกันมั่งครับเมื่อล่าสุดกับทางด้านแมตต์ สมิธครับกุนซือมาร์นิงของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับออกมาเปิดเผยหลังบุกไปพ่ายเมืองทองหนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นกันครับในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกเมื่อออกมายอมรับเลยครับว่าทีมครับมีการเตะที่ค่อนข้างที่จะถี่ครับทำให้ต้อง rotation ผู้เล่นทุกเกมเลยครับโดยผลจากเกมดังกล่าวครับทำให้สถานการณ์ในลีกล่าสุดของทัพเดอะแรบบิทครับแข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัดชนะไป แปด ครับเสมอไป สี่ แพ้ไป เก้า มี ยี่สิบแปด คะแนนครับอย่างรั้งอยู่อันดับที่ แปด ของตารางเลยครับและล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านแมตต์ สมิธครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าก่อนอื่นครับต้องยินดีกับชัยชนะของเมืองทองในเกมนี้ก็ต้องขอชื่นชมลูกทีม บี จี เลยครับที่เล่นได้อย่างเต็มที่เรามีโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะถี่เลยเลยครับทำให้เราต้อง rotation นักเตะแทบทุกนัดซึ่งผู้เล่นที่เราเปลี่ยนลงไปครับก็ทำผลงานได้ดีและก็ต้องชื่นชมเมืองทองครับที่ฉกฉวยโอกาสในจังหวะนั้นครับจนสามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ก็ต้องขอชื่นชมเราผู้เล่นดาวรุ่งครับที่ลงสนามในเกมนี้ครับทางธนาสุวิทย์ไปพรมราชกรวิทยาศาสตร์และทางด้านพัติกุตสันที่สามารถทดแทนแข่งรุ่นพี่ได้หมดเรามีผู้เล่นที่อาการบาดเจ็บหลายคนครับเราจะต้องโฟกัสเกมแบบต่อเกมรวมถึงทางด้านนาคินวิเศษชาติครับที่ลงเล่นแทนทางด้านสันติภาพจันงอมหลังได้รับอาการบาดเจ็บครับก็ทำผลงานได้ดีเช่นกันเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านเดอะแรบบิทครับก็จะเปิดลังพบกับทางด้านโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับในเกมกลางสัปดาห์ครับในศึกช้าง เอฟ เอ ครับ สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้ายครับในวันพุธที่ หนึ่ง มีนาคมคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับณสนามของทางด้าน บี จี สเตเดียมต่อไปเลยครับ เรามาปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าสันกรวิชญ์ ทะสากันหน่อยครับศูนย์หน้าดาวรุ่งของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับล่าสุดครับเจ้าตัวออกมาเปิดเผยเช่นกันเลยครับหลังคัมแบ็กกลับสู่รังเกณฑ์ประยองครับครั้งแรกในฐานะนักเตะทีมคู่แข่งในเกมล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยครับโดยเจ้าสันครับหัววัย ยี่สิบสอง ปีครับลงเล่นให้กับทัพเดอะเรบิทไปแล้วสามนัดครับในเกมลีกหลังย้ายมาในช่วงเลกที่สองพร้อมกับทางด้านเจ้าอาร์ตวัฒนกรสวัสดิ์นครครับเมื่อล่าสุดครับเช่นกันครับทางด้านเจ้าสันออกมาเปิดเผยความรู้สึกเลยครับว่ารู้สึกดีใจครับและรู้สึกตื่นเต้นที่มาเยือนในฐานะคู่แข่งก็คงขอฝากถึงแฟนบอลช่วยกันเชียร์ทั้งบีจีและเมืองทองกันต่อไปนะครับอยากเห็นแฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเต็มสนามทุกๆนัดเช่นกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ